จงอย่าหยุดคิดถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะการคิดคือจุดเริ่มต้นของการได้รับ บทที่ สิบเอ็ด ของ Think More Do More for Big Success โดยคุณเฌอมาลย์ รัตนพงศ์ตระกูล ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Potocute Podcast หากถามว่าในชีวิตมีสิ่งใดบ้างที่คุณได้รับมันมาโดยที่ไม่เคยแม้แต่จะคิดถึงมัน หลายคนอาจตอบว่ามีหลายอย่างเลยแหละ เพราะชีวิตของเราบางครั้งมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่เชื่อแน่ว่าคุณจะตอบว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไร มันย่อมไม่มีคำว่าความสำเร็จอยู่ในนั้นแน่นอน เพราะความสำเร็จของคนเราจะต้องมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิด ดังนั้นจึงไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่เคยคิดถึงความสำเร็จนั้นๆเลย ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันก็เหมือนกับเราเป็นนักเดินทางที่ก้าวเดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้วางเป้าหมายหรือวางแผนเอาไว้เลยว่าตัวเองจะเดินไปในทางไหน แล้วคุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าจู่ๆเราจะพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในจุดหมายปลายทางที่นักเดินทางทุกคนในโลกต่างต้องการจะมาถึง ทั้งๆที่ตัวเราไม่เคยแม้แต่จะผ่านอุปสรรคขวากหนามเหมือนที่คนอื่นต้องผ่านพบมาเลย แน่นอนว่านั่นคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น หากเราต้องการพบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา จะต้องเริ่มต้นด้วยการให้อิสระกับตัวเองในการคิดและจินตนาการถึงมัน อย่างไม่มีเงื่อนไขเสียก่อน ปัญหาคนส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือการชอบสร้างเงื่อนไขให้กับความคิดของตัวเอง เช่นความคิดที่ว่าเราไม่มีวันทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นได้หรอก อย่าคิดถึงมันเลย หรืออย่าคิดถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เสียเวลา แค่ทำในสิ่งที่ทำได้ในทุกวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่า อะไรอย่างนั้นเป็นต้น เมื่อเราสร้างเงื่อนไขมากมายนั้นขึ้นมากำหนดขอบเขตความคิดของตัวเราเอง เราก็ย่อมไม่มีสิทธิ์และไม่มีโอกาสที่จะคิดถึงสิ่งดีๆ และยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้น หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่า เรากำลังเป็นผู้หยุดยั้งความสำเร็จ และกำหนดความล้มเหลวให้กับชีวิตตัวเอง ด้วยการพยายามหยุดยั้งความคิดและความฝัน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่จะนำพาให้เราก้าวไปข้างหน้า หลายคนมีความใฝ่ฝันที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่กลับไม่กล้าที่จะนึกถึงมัน ดังนั้น วันนี้เราจำเป็นจะต้องค้นหาคำตอบให้ตัวเองว่า ตัวเรานั้นกำลังกลัวอะไร ถ้าเรากลัวว่าสิ่งที่เราคิดมันจะอาจเป็นไปไม่ได้ หรือกลัวว่าการคิดถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินไป อาจทำให้เราต้องผิดหวัง เมื่อเราล้มเหลว ฉันคิดว่าเราอาจจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับคำว่าความคิดใหม่เสียก่อน การคิดของคนเรานั้นมีอยู่หลากหลายรูปแบบ บางคนอาจชอบคิดเป็นพักๆ แล้วก็เลิกไป นั่นเรียกว่าการคิดที่ไร้ประโยชน์ หรือบางคนอาจชอบคิดแบบเป็นเรื่องเป็นราว แต่ไม่เคยลงมือทำสักอย่าง อย่างเอาจริงเอาจัง แบบนั้นเรียกว่าเพ้อเจ้อ แต่การคิดที่ดีที่สุด คือการคิดอย่างมีแรงบันดาลใจและมีความเชื่อมั่น เมื่อเราคิดแล้ว เราจะต้องกล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำ และกล้าฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง จนกระทั่งความคิดนั้น กลับกลายเป็นความจริง และกลับกลายเป็นความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนก้าวมาจากจุดเริ่มต้นที่เรียกว่า ความคิดที่ยิ่งใหญ่ คนเหล่านี้ไม่เคยมีกฎเกณฑ์ หรือมีเงื่อนไขในการที่จะคิด และพวกเขาไม่เคยลังเลที่จะคิดสิ่งที่ตัวเองต้องการ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ก็ตาม นั่นหมายความว่าการคิดคือสิ่งที่ดี อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการไม่คิดและปล่อยให้ชีวิตของตัวเองหยุดนิ่ง หลักการเกี่ยวกับความคิด ที่ฉันเชื่อมั่นและยึดมั่นมาตลอด ก็คือ ถ้าเรายังทำไม่สำเร็จ จงคิดถึงความสำเร็จ และถ้าเราทำสำเร็จ จงคิดถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น สิ่งที่ฉันเชื่อก็คือ การคิดจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสร้างแรงบันดาลใจ สร้างโอกาส สร้างความสำเร็จ มันไม่สำคัญว่าเราควรทำมัน หรือต้องการจะทำมันตอนนี้หรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราต้องสร้างมันขึ้นในความคิดก่อน เพราะอะไรก็ตามที่มันปรากฏในความคิด และอยู่ในความคิด มันย่อมมีโอกาสที่จะเกิดการเริ่มต้น และเกิดเป็นความสำเร็จได้ทุกเมื่อ เคยมีคนกล่าวว่า ไม่ใช่เพียงชีวิตของเราที่ต้องการความก้าวหน้า แต่ความสำเร็จของเราก็ต้องการความก้าวหน้าด้วยเช่นกัน หากความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราคือการหยุดนิ่ง มันก็จะไม่มีอะไรในชีวิตที่สามารถพัฒนาต่อไปได้อีก แม้กระทั่งตัวของเราเอง ก็จะกลายเป็นคนที่ก้าวเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนื่องจากว่า นับวันโลกใบนี้ก็ยิ่งพัฒนาขึ้น และความสำเร็จของคนอื่นรอบตัวเราก็ยิ่งตกเติบโตขึ้น เพราะฉะนั้น หากเราไม่คิดพัฒนาความสำเร็จของตัวเอง ให้เติบโตหรือยิ่งใหญ่ขึ้นไป ในที่สุด วันหนึ่งเราอาจกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกของตัวเอง แต่อาจเป็นคนล้มเหลวในโลกแห่งความเป็นจริง
ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ